บ้านบ้าน34 Home Cafe ครับ
โฮมคาเฟ่
อยู่ถนนประชาอุทิศซอย 5 ดอนเมืองสรงประภา ก็ร้านเนี้ยปกติอะผมจะมานั่ง work from home ทุกกับทุกวันเลยในช่วงแบบว่าโควิดนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไป ดูบรรยากาศรอบๆร้านแล้วกันว่าแบบเฮ้ยเขาจะแบบดูชิคแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยที่แบบว่าเขาคุยไว้นะ ก็ ถ้าเรามานี่ก็คือนี่คือบรรยากาศร้านโดยรวมๆเลยเนี่ยทางเข้าก็จะดูแบบว่าสวยปะดูแนวแบบว่ามีแบบความเป็นแบบว่า interior หน่อยๆใช่ปะ
อ่า แนวไหนคะ มันเป็นแนวไหนคะพี่ทิพย์
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่ได้จบสถาปัตย์มา
อ้าว อ่ะเร็วๆอ่ะจะพาไปไหน
Follow me ว่ะ
follow me follow me
ใช่ คือมุมเนี้ย
อืม
นะ
เดินเหมือนเป็นเจ้าของร้านมาเองเลยอ่ะ
คือวัน มุมเนี้ยจะมา work from home ทุกวันตอนเช้า
อื ม
อะไรให้บรรยากาศดูแบบ garden หน่อยป่ะตอนเช้าป่ะเฮ้ยแต่ว่ามันชิลมากเลยนะตรงเนี้ย
อืม จองโต๊ะไว้คนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่จริงๆถ้าเกิดแบบว่าใครมาก็ สามารถที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มาแบบมีแบบ เป็น activity กับ Family ได้อะไรประมาณกินข้าวนอกบ้านอะไรประมาณตรงเนี้ยก็มุมเก๋ๆนะ ดูแบบว่าใต้ต้นไม้อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยน้องมาลองถ่ายดูดิ ก็สวยดีนะ
ไม่ถ่ายแล้ว เนี่ยค่ะ มุมชิคๆในร้านบ้านๆ34 Home Cafe นะคะ
ถ้าแบบว่าใครอยากได้บรรยากาศแบบว่านั่งทำงานในสวนบ้านไม่มีสวนก็ เออได้ feel อย่างนี้เหมือนกันนะ
อืม โอเคค่ะ
พี่ก็แอบมาหลบทุกเช้าแหละ
อืมแอบมาหนี
ใช่
แอบมาซูมอยู่
นิดนึง
อ๋อแล้วนั่นจะไปไหนอีกคะเนี่ย
ก็นี่ก็มุมนี้ได้ มุมนี้ก็สวยดี
สวยดี แป๊บนึงนะคะ
ก็มีบ้างบางทีแบบว่าเรา work from home ใช่ไหมมันก็แบบว่านั่งที่เดิมมันก็เบื่อถูกปะเราก็แบบว่าสามารถ
อืม อืม
movement ไปตรงนู้นตรงนี้ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยหรือใครอยากจะมาถ่ายรูปก็โอเคนะ
อืม
ก็ได้อีก feeling หนึ่ง
นี่ค่ะนี่ก็เป็นมุม โต๊ะน่ารักน่ารักชิคชิคอุ้ยมีเก้าอี้มาใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่
เออว่ะเพิ่งเห็นเหมือนกันเก้าอี้หรือว่าบันได
ใช่น่ารักชุง
บันได
อ้าว
บันไดต่อ
บันได
ใช่ใช่
อุ้ยได้ยินเสียงใครอยากให้เห็นแบบ
โห
น่ารักน่ารัก
อ๋อเดินถอยสองก้าว
คนน่ารักน่า
39
สวัสดี
รัก
และ 49
ค่ะ
สามสี่เอาไว้
สามสี่เอาไม่ใช่
ทำไมนะบ้าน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 3
<laughs>
4
เธอคลิปลุก
อันนี้เกรียนเกรียนไม่ไหว
ลุกลุกที่เขาอุตส่าห์คลิปมา
อันนี้ลุงเขาตอนเด็กๆเขาไม่ได้เป็นลีด
โอ้
ก็เลยเก็บกดโตมาอยากเป็น
เป็นอยู่ ช่วงหนึ่งว่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวหนีกันไปไหนกันหมดเอา
เอาเป็น อ่า
ไปดู
ไปดูข้างในดีกว่าค่ะ
ไปดูข้างในค่ะไปเร็ววันนี้เจ้าของร้าน
ข้างในปะ
ให้เกียรติเลยนะคะว่า
เชิญค่ะมา
โอ้
พาชมร้านว่าอ่ะไปพานำไป
โอเค
เนี่ยนะ
เปิดประตูให้ด้วยไม่ใช่ปิดดังโครม อ่า ไปได้แล้วไปขอบคุณค่ะพี่นัท เอาไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
ก็ เนี่ยบรรยากาศรอบๆเลย
นี่อ่ะ
ก็เขาจะดูแบบว่าแต่งเขาเรียกสไตล์อะไรนะ
สไตล์อะไรสไตล์อบอุ่นอุ่น homey homey ค่ะแบบ
เนี่
อ่าใช่ homey ใช่
มานั่งทาน
ย
นั่นแหละ
มานั่งทานข้าวในร้านบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืม
เราก็จะเป็นร้านเล็กๆเนาะมีประมาณแค่6โต๊ะเองไม่ได้แบบมีเยอะแยะมากมาย
ืม อืม ใช
หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณแบบว่าไปกินข้าวบ้านเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยไปขอข้าวเพื่อนกินอะไรเงี้ยเออถ้าไม่มีตังค์กิน
่ อืม อ๋อพี่ทิพย์มาบ่อยเลย
สั่งได้แล้ว
ใช่จริงๆจริงๆต้องการอย่างนั้นนะแต่ก็ต้องจ่าย
ใช่ค่ะ อาหารที่สั่งมาค่ะเป็นบ้านบ้านโทสเนาะ
อ่า
ใช่นี่อันนี้
ค่ะอันนี้แนะนำค่ะคืออะไรคะพี่ทิพย์
วันนี้ผมสั่ง
บ้านบ้านโทสนะ
บ้านบ้านโทส
บ้านบ้านโทสแต่มันไม่บ้านบ้านถูกไหม
ไอศ ใช่แล้วไอศครีมช็อกโกแลตนะคะ
อ๋อ
ใช่ไอติมของเขานี่คืออะไรนะฮอกไกโดป่ะ
ไม่ใช่อันนี้ไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเป็นไอศครีม
อืม
homemade เนอะอันนี้ช็อกโกแลตก็คือเป็นอะไรนะผลิตภัณฑ์ในประเทศนะอันนี้ช็อกโกแลต
อืม
อืม
ก็คือเราปลูกเองไม่ใช่เรานะหมายถึงว่าปลูกในไทยที่จังหวัดชุมพรเนอะ
ฮะ อ๋อ อ๋อทำไมพี่นัทถึงไป ได้ product ตัวนี้มา
ก็คือเป็นเหมือนน้องที่รู้จักกันเนอะก็คือรู้จักกับพี่ปุ้มเออเขาก็เลยเหมือนแบบ
อืม อืม
เราไป test ไอติมแล้วเราชอบไอติมเขาเราก็เลยไปเอามาตอนนี้ก็คือมีสองรสใหม่
อืม
คือนมฮอกไกโดกับวานิลา
อืม
ที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าจริงๆไอติมร้านเนี้ยเยอะมากเลย แต่เป็นคนไม่ค่อยรู้จักแต่คือหลังๆเนี่ยพอรู้ว่าเป็นไอศร้านเราไอติมอร่อย
อืม น้อยติมอร่อย
ใช่เขาก็เริ่ม
นี่ใช่ไหมที่ไม่เห็นเปล่าใช่ไหมคะนี่ใช่ไหม
สั่งไอติมแล้ว ใช่ค่ะใช่ อันนี้คือจริงๆไอศครีมก็เพิ่มหลายรสแล้วค่ะนอกเหนือจากนี้เนาะก็จะมีข้าวหลาม
อืม อืม มีข้าวหลามด้วย
ใช่แล้วก็จริงๆมี นมฮอกไกโดที่มาใหม่เนาะแล้วก็วานิลา
อ๋อ
ค่ะแล้วก็อัญชันมะนาว
ออนเซ็นมะนาวโอเค
ค่ะ ที่แบบอร่อยเลยเนาะ
ใครว่างๆก็มานี่ค่ะแวะทาน
ใช่ค่ะแวะมาทานได้ค่ะ
กับ แม่ค้าน่ารักน่ารักใจดีนี่ค่ะ
ใจดีรักเด็ก
โอ้โห ใจดีรักเด็ก
ค่ะรักเด็กอยากเป็นอมตะ อ่ะลองเดี๋ยวไอศครีมละลายค่ะเดี๋ยวลองชิมบ้านบ้านโทส
โอเค เดี๋ยวให้พี่ทิพย์อ่ะเป็นตัวแทนนะคะในการชิมให้หน่อยค่ะ
แล้วทานขนมปังปิ้งกรอบๆเนอะทานคู่กับไอศครีมแล้วก็วิปครีมมันก็จะแบบได้
อืม
feeling แบบ
อ่า
แล้วถ้าเกิดขนมปังปิ้งไม่กรอบ
ไม่กรอบ ต้องส้มที่นั้นขอส้อมจิ้มขนมปัง อันนี้นะคะอันนี้
ไม่กรอบก็
อันนี้ก็เป็นชาไทย
ชาไทย
อีกตัวหนึ่งที่เป็นชาที่เราแบบเออ
ขายดีใช่ไหม
ไม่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 
ขายดีขายดีเพราะว่ามันก็จะหอมๆหน่อย
เดี๋ยว นี่ ใช่อันนี้เลยที่ไม่ชอบกินนะคะอ่ะค่ะ
ครับ
อ่ะอีกแล้วอืมกินไปเรื่อยนะคะ
อื
เป็นไงคะ
ม
อืม
แข็งเนื้อเฮ้ยดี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 
<laughs> เอ๊ะ
Toast แบบ honey toast ไงคือเราแบบกิน honey toast เรารู้สึกว่ามันเยอะมันกินไม่หมดสุดท้ายแล้วกว่าจะกินหมดไอติมมันละลายแล้วไงเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริงๆขนมปังปิ้งเฉยๆมันก็อร่อยแล้วกินคู่กับ ไอศครีมก็พอแล้วเท่านี้หนึ่งคนอิ่มกินไหวอะไรเงี้ย คือร้านเขาแบบ
ดูมันต้องแบบ
อืม ต้องคิดอ่ะคิดแล้วคิดอีกถูกไหม
มันต้องคิดเยอะใช่ใช่
แล้วคิดว่าอะไรอร่อยของร้านเนี่ยอะไรอร่อยเลยคือมาต้องสั่งอ่ะเนี่ยเด็ดเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ ถ้าแบบ signature เลยจริงๆมันคือสังขยา two-tone นะ
อ้าวแล้วเราต้องสั่งแล้ว
ใช่ใช่ปังปิ้งสังขยา two-tone เพราะว่าสังขยาเราทำเอง
โอเค
ใช่แล้วก็ไม่ได้หวานแบบไม่หวานมาก
สั่งเลยนะคะ
เออ
อือฮึ
ขนมปังปิ้งที่อื่นจะเป็นขนมปังนึ่งเนาะของเราใช้ขนมปังปิ้งแล้วก็สังขยาก็คือใบเตยกับชาไทย
อ๋อ โอเคไม่จะถามว่าแบบว่า
แต่ว่า
ไอ้ที่บอกว่ามันเป็นแบบว่าชาแล้วมีกลิ่นดอกไม้นี่คือเลือกแต่ความชอบตัวเองเลยนี่หว่าเออ
ใช่ใช่ คือเหมือนไปลองมาไปชิมมาไป test มาก่อนก่อนหน้าจะเปิดร้านก็ต้อง test เนาะ
อืม
test ทุกอย่าง หาวัตถุดิบหมดเลยสั่งมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมา test
อืม
ถ้าแบบเห็นถ้าเห็นลังแบบของที่แบบ reject นะ
อืม
คือเป็นลังอะ เหมือนชากว่าได้ชาตัวนี้กว่าจะได้มิ้นท์ตัวนี้กว่าจะได้โกโก้ตัวนี้อย่างเงี้ยมันก็แบบ
จริง ดีแล้ว อืม มันก็ต้องเลือกไงไม่งั้นมันก็ไม่แตกต่างถูกปะ
ใช่ใช่
จริงเราก็ต้องมีจุดขาย
จุดขายคือแม่ค้า
อาจารย์
ไม่ธรรมดา
เออ
ต้องมาดูเลยนะคะ
ไปถึง อะไรนะคะ
ต้องมาดูเลยร้านนี้
ใช่ใช่เพราะขายไม่ออก
ไอ้ยะ
อย่า
ไปต่อไม่
ไป
เวลาแบบว่ามาที่ประตูมองก่อนแม่ค้าอยู่ไหนแวร์
ถูกเลย
แม่ค้าอยู่ไหนมองไม่เห็นแม่ค้าเตี้ย
แม่ค้าอะไรเงี้ยแม่ค้ากำลัง drop อยู่ไหน
กำลังจะช่วยแม่ค้า แม่ค้าอะไรตัวเองเนี่ย
อืม
ยังไงคะ
ยังคานยังไม่สุดไม่อะไรอย่าเพิ่งรีบขึ้นไป
พี่ปุ้มจัดมาให้8คาแล้วเนี่ย
จริงป่ะอันนั้นเหรอ
ใช่เห็นนะ
มายช่วยหาคานหน่อยดิมายหาเก่งนะ
อะไรเชียร์คานเหรอ
ใช่เหรอ อ๋อได้ข่าวว่าจะลงจากคานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
อุ้ย
เอ้ย
ไม่รู้เลยไม่เคยขึ้นสักอย่าง
เออช่วยพาลงคานหน่อยได้ไหมคะได้ไหมคะ
มายลอยตัวลงมาเองได้ไม่ต้องพาลงหรอก
โดนโดนเอ้ย
ทำไมแก
นี่นะครับผม น้องมายกำลังจะกินอีกแล้วนะครับ กินมื้อที่เท่าไหร่ครับมาย มื้อที่เท่าไหร่นะดูนะครับการบีบซอสของน้องมาย บีบประมาณว่าไม่เกรงใจร้านเลยนะครับ อือหือ
นี่ค่ะเป็นฟราย
นี่นะครับ ของโปรดของเขานะครับผมสงสัยไม่เคยกินมาก่อนสั่งอยู่นั่นแหละอือหือ ไหนไหนไหนกินดิกินดิ อือหือ
อร่อยค่ะอร่อยไม่ต้องกินห้ามแย่งกินด้วย นี่นะคะ
อืม อ่า crispy ไหมครับ crispy ไหม
ดัมมี่
อื เป็นอะไรครับหนาว ไหนลองกิน2ชิ้นสิครับในคำเดียว ชิ้นเดียวผมว่ามันเบสิกครับ สองมือสองมือ กินเข้าไปเลยครับกินเข้าไปสามไม่ได้สามได้ไหมสาม อ๋อ พี่ให้เวลาเนี่ย พี่ขอ1 นาทีมากินให้หมดได้ทั้งจานไหมครับ มันคนละลูกมันคนละ มันมีได้สองลูกใช่ไหม
ได้ลูกเดียวค่ะ
อ๋อทำไมในรูปเห็นสองอัน
อันนี้วิปครีมค่ะ
อ๋อวิปครีม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนวิปครีมเป็นไอติมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็แม่ค้าสะดวกแบบนี้
เรา ลูกค้าอยากกินแบบนี้ไม่ได้เหรอ
อ๋อก็ได้ค่ะหรือลูกค้าจะทำไอศครีมสองลูกก็ได้ค่ะแต่ก็คือเพิ่มไอศครีมหนึ่งค่ะสองลูกใช่ค่ะ
เพิ่มตังไป โอเค
ผู้ชายปากหมากับน้องหมานะครับ
อะไรนะ
ดูดิหมามองอ่ะ
เฮ้ยมันจะเล่นกูป่าวะเนี่ย
ไฟเหรอนี่ไฟเหรอ
เว้ย ชิหายละ มันเอาว่ะ
นี่ไฟอ่ะ
มันเอาว่ะ มันเอาจริงว่ะ
หมาก็ไม่เว้นนะคะพี่วิพี่ทิพย์อ่ะ
ต้องยก
ดูดิ
เซโด
หมาก็ไม่เว้นนะคะคุณ
ไอ้อย่าเล่นขากูนะ มีขาหมูขาหมูไหม อาบน้ำบ้างมาเราอ่ะ มานี่ เฮ้ยมานี่ จะตามทุกคนไม่ได้